หมูสามชั้นหมักเกลือจ้ะ สไลด์บางๆทอด สไลด์บางๆทอดจ้ะ ได้แล้วจ้า หมูสามชั้นเรา สไลด์หมูสามชั้น ทอดเกลือ หมักหมูสามชั้น หมักแบบว่าเราสไลด์แบบบางๆหน่อยค่ะ เอามาทอดแบบนี้ นี่ไง ได้ของเราแล้ว สไลด์หมูสามชั้น สไลด์แล้วก็หมักเกลือหน่อยนึงจ้ะ หมักเกลือ นิดหน่อย โอเคจ้า ได้แล้วจ้ะ สไลด์หมูสามชั้นของเรา หมักเกลือทอด ให้ลุงหมายจ้า อร่อยเลยจ้า